เมื่อกี้เนี่ยนอนซุกอยู่ข้างๆค่ะ แล้วพอลุกขึ้นมาก็ขึ้นไปนอนทับปลาเลย นอนซุกปลาเลย โอ้โห มันขี้อ้อนมากๆค่ะ พาเพลินเวลามันอ้อนนะมันก็อ้อนจริงๆอ่ะ แต่เวลากวนตีนก็กวนตีนสุดๆ โอ้โห จริงๆเลย ได้ยินไหม เขาว่าไง ได้ยินเปล่า ได้ยินไหม ในวันอังคาร ที่ยี่สิบแปดน้ำจะไม่ไหล ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม อ่ะไปนั่งรอตรงนู้น ไปนั่งรอตรงนู้น ไป ไม่ได้หวังอะไรหรอก หวังจะกินขนมเนี่ย อ้าว ไปแค่นั้นแหละ แล้วก็ไปนอนรอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน มาเลย เชิญ ออกมา กินแล้วนี่ขนมมาอย่ามายืนมองไปรอตรงประตูนะ รอด้วย โหไม่รอเลย อ่าไป ไปไหนนั่นน่ะ มันมีใครอยู่ในครัว อ่ะนั่งรออยู่ตรงนี้ เข้าใจเปล่า เอาไปไหน เอามาทำอะไร เอามาทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย เอามาทำอะไร โอ๊ย โคคมคูกันโชค มานั่งตรงนี้ก่อน มานั่งดีๆ นั่งลงสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ อีกทีนึง โอ้โห เอาไปรอตรงนู้น ไปรอ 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 เดี๋ยวให้ พาเพลินเริ่มเหม็นแล้วนะ รู้เปล่า หยุด อ้าว มามองตรงนี้สิ อ่ะ ไป แค่นั้นแหละ พี่แม่ ไม่ได้หรอกมันชอบแซงหน้าแซงหลังแบบเนี้ย ไปรอ เอาเดินนำไปเลย เดินนำไป ไปเลย เดินนำไปเลย เออ นั่งลง นั่งลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หวัดดีดีๆ เออ โอ้โห ดีๆ เดี๋ยวชามหล่น ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ